สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนางสะใภ้ England ค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะมาทำน้ำยากะทิขนมจีนรับประทานกันค่ะ วันนี้น้ำยาเข้มข้นมากเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาดูวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้ในวันนี้เลยค่ะ วัตถุดิบของเราเราก็จะมีปลานะคะ และก็จะมีพริกแกง มีตีนไก่ มีข่าตะไคร้ ใบมะกรูด และก็ผักกันจอง กะทิ ขนมจีนของเราค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะนำผักต่างๆของเรานะคะ มาล้างทำความสะอาดไว้เหมือนทุกๆครั้งนะคะ เมื่อเราเสร็จสิ้นการทำความสะอาดผักต่างๆของเราแล้ว เราก็จะนำปลานะคะมาล้างทำความสะอาดค่ะ ตามมาด้วยล้างตีนไก่ค่ะ ตีนไก่ของเราก็จะล้าง สองถึงสาม น้ำเลยนะคะ เพื่อความสะอาด เราจะนำตีนไก่นะคะมาตัดเล็บทิ้งไปค่ะ วันนี้ตีนไก่ของเรานะคะก็ชิ้นใหญ่มากๆเลยค่ะ ทั้งอวบทั้งน่ารับประทานมากๆค่ะ ต่อมาก็จะมาหั่นข่าตะไคร้นะคะสำหรับไว้ต้มนะคะ ต้มน้ำซุปของเรานั่นเองค่ะ เราตั้งหม้อของเราทิ้งไว้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ข่าตะไคร้นะคะ กระชาย และก็รสดีลงไปเลยค่ะ เมื่อน้ำเดือดเราก็จะใส่ตีนไก่ลงไปเลยค่ะ เราจะต้มทิ้งไว้จนกว่าตีนไก่จะสุกและเปื่อยค่ะ ช่วงเวลาที่เรารอนะคะ เราก็จะมาหั่นนะคะ ผักสำหรับกินกับขนมจีนของเราก็คือผักกันจองนั่นเองค่ะ วันนี้เราได้ผักมาสวยงามมากๆเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาเราก็จะมาดูตีนไก่ของเรานะคะว่าสุกได้ที่หรือยัง ตอนนี้ตีนไก่ของเราสุกได้ที่และก็เปื่อยนุ่มแล้วค่ะ เราก็จะตักขึ้นมาพักไว้นะคะ ต่อมาเราก็จะนำปลานะคะลงมาต้มเลยค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้เช่นเดียวกันค่ะ ช่วงเวลาที่รอปลาสุกนะคะ เราก็จะมาลวกผักนะคะ ลวกผักกันจองของเราไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา เมื่อผักกันจองของเราสุกแล้วนะคะ เราก็จะนำไปน็อกน้ำเย็นทิ้งไว้นั่นเองค่ะ ต่อมาเราก็จะมาเช็คดูปลาค่ะ ตอนนี้ปลาของเราก็สุกแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นมาค่ะ เราก็จะมาเลาะเอาเพียงแค่เนื้อปลานะคะ สำหรับวันนี้เราก็จะนำไปโขลกรวมกันนะคะ กับพริกแกงที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่พริกแกงลงไปนะคะ ตามลงไปด้วยเนื้อปลา เราก็จะโขลกจนกว่าเนื้อปลาของเราจะฟูและก็นุ่มนะคะ ถ้าใครต้องการเผ็ดนะคะ เราก็สามารถเพิ่มพริกแกงลงไปอีกเลยนะคะ ตามความชอบของแต่ละบุคคลเลยค่ะ เราก็จะโขลกไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเนื้อปลาและพริกของเรานะคะ จะเข้าน้ำเข้าเนื้อ ตอนนี้นะคะ เนื้อปลาของเราก็ได้ที่แล้ว เราก็จะนำลงไปนะคะ แกงกะทิเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ และเราก็จะคนคลุกเคล้านะคะ ต่อมาเราก็จะใส่กะทิลงไปเลยนะคะ คนค่ะ คนให้เข้าน้ำเข้าเนื้อกันเลยค่ะ สำหรับกะทิและก็เนื้อปลานะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ เราจะปล่อยทิ้งไว้นะคะ ให้น้ำเดือด เราก็จะตามลงไปด้วยตีนไก่ค่ะ ตอนนี้ก็ได้กลิ่นกะทิของเรานะคะ ที่เราปล่อยทิ้งไว้และเคี่ยวนะคะ มีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะตอนนี้ ต่อมาเราก็จะมาเพิ่มรสด้วยชูรสอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้น้ำซุปของเรานะคะ เราใส่รสดีไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเราใส่เกลือหรือรสดีเพิ่มลงไปมันอาจจะเค็มได้ค่ะ เราต้องชิมดูก่อนนะคะ ว้าว ตอนนี้นะคะ รสชาติของเราสุดยอดไปเลยค่ะ พอดีมากๆเลยค่ะ ปล่อยทิ้งไว้นะคะ สักครู่ให้น้ำกะทิของเราเดือด และก็เข้มข้นให้มากกว่านี้นะคะ เมนูวันนี้ก็ทำได้ไม่ยากนะคะสำหรับเมนูน้ำยากะทิขนมจีนของเราค่ะ เข้มข้นมากรสชาติพอดีรับประทานแถมยัง สุดยอดไปเลยค่ะ เมนูนี้มีกลิ่นหอมนะคะของกะทิของเรานั่นเองค่ะ เราก็จะคนคลุกเคล้านะคะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วค่ะสำหรับน้ำยาของเรานะคะ เราก็เตรียมพร้อมที่จะเสิร์ฟได้เลยค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทุกๆคนนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจ เข้ามากดรับชม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องน้องนางสะใภ้ England ค่ะ ไปเลยค่ะ เราก็พร้อมที่จะเสิร์ฟรับประทานได้เลยค่ะ